ได้มึงเหน็บไป
อันนี้เขากำลังเบื่อ
ใจเย็นใจเย็นยังใจเย็น
ช่วยงานนะมันกลัวนี่
เอ
กูเลยให้มันช่วยหน่อย
อดูให้นะ แหมไอ้เหี้ยปากมึงนี่ไอสัตว์ไอ้หน้าส้นตีน นี่ เอาเลยเอาเลย โอ้ย ตายแล้ว กู ไปเด้อ เกาะอยู่ก็ไปซะ ไอ้ โอ้โห ไป ไปซะ โอ้ย เฮ้ย ไป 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 ไปเลย เฮ้ย ไป ไป เขาล่วงแล้ววะเนี่ย มันล่วงไหนวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
กูไปไม่ได้เว้ยกูต้องไปอยู่ด้วย
เฮ้ย เอาทูบเอามา
ให้มันทำได้มึงไม่ได้
ไม่ใช่เทียนเลยสิ
กูจะต้องทำลายร่างกายมัน
ได้แน่นอน
มึงช่วยข้ามันไม่ได้
เออ เปิดนี่เดี๋ยวได้รู้นะ
โอ้
เปิดเอวไอ้ป้าเปิดเอวดิ เปิดเอว
โอ้
เดี๋ยว
โอ้โอ้
โอ้โหเฮียแม่งเทียนโดนน้ำ โดนน้ำ โดนน้ำ โดนน้ำนี่ โดนน้ำ
อย่าจับลากกูเว้ย
เนาะ ไอ้ฮะเอาไปซะไอเวนตะไลตัดเอาไว้ ไปซะมึงไอเวนตะไลไป โอ้โหไม่อยากใช้ นึ่ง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 ไป ร้อนไหมปรับ อยู่นี่ โอ้ยเฮ้ย ไปอาปาบนี่ โอ้โห ลงแล้วไปปราบไป ไอ้ปราบไปนั่งคุยดิ มาดิไอเด็กเขี้ยโอ้โหไม่ทันคุยไอ้ปราบละ โอเคนะไปอาบน้ำโมไป อาบน้ำโมกับใส่มีดไปเลยล้างไปซะ เอามาคิวต่อไปคิวที่